หนึ่งสองสาม ไม่ได้สองหมื่นไม่จบ ไม่ได้สองหมื่นไม่จบ
สู้ไม่สู้ เราชาวนาอยู่กับควายเมื่อหมุนกันไทยเราผมยุ่งไป เฮ้ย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  เอ้า สู้ไว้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 
คงก็คงคืนใจ แม้ใครอิจฉา
มันน่าหัวเราะ
จะร้องพวกเราไม่ได้
ลมเย็นเย็นล้อเขาเมนไหลควายแต่ใจ ควายมันไม่อาทร เฮ้ย
อย่าต่ออย่าอย่าต่อนะพี่อย่าต่อนะ เจอคนงอนเงินก็คนว่าโง่เป็นควายเดี๋ยวจะเอาคนเข้า
สรุปใครชนะเมื่อกี้เราดังกว่าไหม อยาก
มันจะมีคนดูไงไอ้เหี้ยมันจะมีคนดูไงไอ้เหี้ย
ยังไง คือใครคือใคร โอ้โหของใครวะ